เพื่อนๆจ๋าฝนหยุดตกพักนึงแล้วจ้ะ อากาศสดชื่นมากๆเลย หายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเลาะดูต้นไม้กันไปเลยจ้า
One, two, three, four.
ทุเรียนต้นนี้นะคะ มันเป็นทุเรียนแคระอินโด ซึ่งสั่งมาจาก ในเพจนะคะ แต่ว่า เขาไม่มีหนังสือประกันมาให้นะคะ ทั้งที่ว่าเงื่อนไขเขาบอกว่าซื้อ1ต้นก็มีหนังสือประกันให้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ก็เลยโทรตามเบอร์ที่อยู่ในกล่อง พัสดุนะคะ ก็ติดต่อไม่ได้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นทุเรียนอะไรกันแน่นะคะ แต่ไหนๆเราก็มาปลูกแล้วนะคะ เราก็รัก ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่ารอดแล้วมีลูกออกมา ก็คงจะรู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าก็เห็นพันธุ์แปลกๆแล้วเขาโฆษณาก็ มันไม่ยุ่งยากเหมือนไอ้พวก ทุเรียนไทยเรานะคะ ก็เลยลองมาปลูกดู นะคะ ก็ปลูกได้ประมาณ2เดือนแล้ว ก็กำลังแตกยอดนะคะ ก็เราก็มาคอยดูกันนะคะ ว่าต้นนี้มันจะ ท้ายสุดแล้วมัน จะเป็นทุเรียนอะไร อันนี้ ก็เป็นส้มโอเหมือน แดง เวียดนามนะคะ ก็ไม่รู้อีกนั่นแหละว่ามันจะจริงแท้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่า สั่งใน Lazada ค่ะ เราก็เห็นรูปที่เขาลงไว้เนาะว่าเป็นลูกส้มโอสีแดง เนื้อแดงเปลือกแดงนะคะ เห็นมันแปลกนะคะ ก็เลยลองสั่งมาต้นหนึ่งนะคะ ลองมาปลูกดูตรงริมที่ที่ว่างๆนะคะ ก็ เริ่มจะแตกยอดเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แต่ต้นก็สมบูรณ์นะคะ สั่งมาก็ใบใหญ่ งามพอสมควรนะคะ ก็จะพยายามดูแล ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาเลาะ ข้างๆกันนะคะ ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ต้นที่ เคยลงไปแล้วนะคะ ก็ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะติดรั้วบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ เราก็ปลูกไว้ตรงริมๆที่ที่ว่างๆเนาะ จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่นะคะ ใช้พื้นที่ใช้สอยให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็กำลังสุก โอ้ยังไม่สุก ถ้าสุกมันจะเป็นลูกแบบนี้นะคะ ออกมาลูกหนึ่งแล้ว สี แดงช้ำๆม่วงๆนะคะ เห็นไหมคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ ก็สดชื่นไปอีกแบบนึงนะคะ เดินดูต้นไม้ใบหญ้านะคะ ก็เขียวชอุ่ม มาที่หลังกระท่อมนะคะ ก็ต้นนี้ก็2 ปีกว่าแล้ว ก็กำลังแทงยอด ก็เติบโตดีนะคะ ใส่เกลือไป ค่อนกิโลนะคะ เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ก็เขาบอกว่ามะพร้าวน้ำหอมถ้าใส่เกลือ มันจะทำให้หอมรสชาติหวานหอมนะคะ ก็เลยต้องทำตามสูตรเขาหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นการทดลอง ครั้งแรกนะคะ นี่มะละกอ ย้ายออกมาจากท้ายครัวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดบ้านเราเกินไปติดครัวนะคะ ก็ย้ายออกมามีอยู่3ต้นนะคะ ย้ายออกมา2ต้น ต้นนี้ใหญ่ เขียวแล้ว ต้นนี้เล็กกว่า อันนี้เป็นต้นลำไย นะคะ ก็2ปีกว่าเกือบ3ปีแล้วเหมือนกันทุกต้นนะคะ ปลูกกับมือนะคะ แล้วก็ดูแลเองกับมือเลย ถ้ามีเวลาว่างเราก็จะมาเลาะดูต้นไม้ ของเรา อันนี้ต้นเงาะเสียดายมันฉีกไปครึ่งหนึ่งด้วยลมพายุ ใจร้ายมาก มาถึงต้น ลิ้นจี่นะคะ ตอนแรกถามเขาว่าซื้อที่แผงต้นไม้นะคะ ถามเขาว่า ลิ้นจี่จักรพรรดิ ที่ลูกโตๆอ่ะไม่มีหรอ เขาบอกว่าบ้านเราอ่ะมันปลูกไม่ได้หรอก เพราะบ้านเราอากาศมันร้อน มันไม่ใช่อากาศหนาวๆ อากาศเย็นๆชื้นๆที่เหนือ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ สั่งมาจาก Lazada ต้นละ133 บาท พร้อมส่งนะคะ ก็ลองสั่งมาดูเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ก็คนละพันกับต้นเมื่อกี้นี้ เป็นทุเรียนไทยเรานะคะ เห็นว่ามัน นานนะคะ กว่าจะออกลูกก็ 5-6 ปีนะคะ เราก็มาปลูกทิ้งๆไว้ ถ้าเกิดว่าโต มีลูก ก็จะได้กินกันนะคะ ก็ ให้เก็บกินกันได้หมดนะคะ เพื่อนบ้านเรา คนในสวนนะคะ ต้นกล้วยยังตัดหญ้าไปไม่ถึงนะคะ ตัดหญ้าได้นิดนึง ยังตัดไม่หมด มันก็ดูรกๆหน่อยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นมะม่วงมหาชนก เห็นชื่อแปลกๆ แล้วก็ เขาลงรูปไว้ที่ Lazada เหมือนกัน ก็ลงรูปไว้รูปมันก็สวยนะคะ ดูแดงๆ อมส้ม อมแดง อย่างเงี้ย มันแปลกๆ เวลาสุกแล้วมันคงจะสวยดี ก็เลยลองซื้อมาปลูกดูสักต้นหนึ่ง ต้นเล็กมากค่ะ เพราะว่าต้นหนึ่งก็ 70 กว่าบาท นะคะ มันก็ เราไม่เห็นเนาะ เราไม่ได้เลือกเอง ก็แล้วแต่ที่เขาจะส่งมาให้นะคะ ถ้าเกิดว่ารอด ก็ดีไปนะคะ ก็เป็นการ ทดลองปลูกเหมือนกันนะคะ ต้นเดิมมันแก่แล้ว โค่นลงไปแล้วอีกอยู่อีกริม ที่ฝั่งตรงโน้นนะคะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ ทดแทนต้นเดิม ต้นเดิมเป็น น้ำดอกไม้ ต้นเงาะกำลังออกลูก นะคะ ก็ เดินชมสวนไปนะคะ เพราะว่า เช้าๆก็ออกกำลังด้วย นะคะ ก็ แวะมาคุยกันเห็นไหมกำลังออกช่อออกลูกเล็กๆ เพื่อนบ้านจะย้ายออกมาอยู่ใหม่ค่ะ กับปลูกบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว ซื้อมาปลูกทดแทนต้นเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าต้นเมื่อกี้มันฉีกออกไป ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็มันก็ไม่สมบูรณ์แล้ว แล้วก็ผลผลิตมันก็คงจะออกน้อยกว่าเดิม ก็เลยซื้อมาปลูกไว้ สำรองไว้นะคะ เผื่อ ต้นนี้โตก็จะได้ เก็บได้นะคะ มันอยู่ใกล้ ที่อยู่ด้วยนะคะ ก็เลย ปลูกเอาไว้เผื่อๆเอาไว้นะคะ กำลังแตกยอดใบอ่อนเลย 2 ปีเหมือนกันต้นนี้นะคะ ก็ยังตัดหญ้ามาไม่ถึงนะคะหญ้ารกมาก ช่วงอากาศร้อนๆแดดจัดๆเนี่ยมันจะทำให้ยอดไหม้เห็นไหมคะใบไหม้ แล้วก็น้ำก็ อาจจะยังไม่พอน้ำเท่าไหร่ ที่ว่าเจอดวงไฟประหลาดหรือว่ากระสือนะคะ ก็อยู่หลังกำแพงไปอีกนะคะ ประมาณเกือบ300 เมตรนะคะ